สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด ชวนยัน ญัตติซักฟอกรัฐมนตรี 11 คนไม่เถื่อน คาดสัปดาห์นี้ถกวิป 3 ฝ่าย และ 1 กรกฎาคม ถกกฎหมายตำรวจเสร็จ สัปดาห์หน้า กฎหมายลูกจ่อคิวรอถก สวัสดีค่ะคุณผู้ชม เนื่องจาก YouTube มีการจำกัดการมองเห็นของช่องเรื่องเล่าข่าวเด็ด เพื่อให้ท่านผู้ชมไม่พลาดข่าวสารประจำวัน ทางทีมงานจึงได้สร้างช่องใหม่ ชื่อ insight News ฝากกดติดตามได้จากลิงก์ข้างล่างด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ